สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound นะคะ วันนี้เจนนี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มากินชาบูที่อร่อยอีกนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ มาดูกันนะคะว่าที่นี่คือที่ไหนนะคะตามเข้ามาเลยค่ะอ๋อมาสองที่ค่ะ
รับเป็นบุฟเฟ่ต์ชุดไหนดีคะ
เอ่องั้นเดี๋ยวเป็นตัวทะเลแล้วกันนะคะ
ทะเลนะคะ เครื่องดื่มเป็น
ค่ะ
refill ไหมคะ
เป็น refill ค่ะ
น้ำซุปรับน้ำอะไรดีคะ
เป็นน้ำใสกับน้ำดำอะค่ะ
ใสกับดำนะคะทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบหกบาทค่ะ
ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบหกบาท ทานได้กี่นาทีอะคะ
ชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ
ชั่วโมงสี่สิบนาทีเนาะได้ค่ะ
เชิญด้านในได้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านของ Dream Shabu นะคะ คือตอนนี้เรามากินช่วงกลางวันนะคะ น้ำที่นี่นะคะจะมีอยู่ให้ด้วยกันนะคะสามน้ำก็คือเป็นน้ำใส น้ำดำนะคะ แล้วก็เป็นต้มยำนะคะ วันนี้นะคะ เจนนี่สั่งมาสองน้ำก็คือเป็นน้ำดำกับน้ำใสนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบความเผ็ดร้อนนะคะ ก็แนะนำเป็นต้มยำนะคะ อยากจะแจ้งว่าสามารถทานได้ถึงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เวลารับประทานนะคะเขาก็จะมีตัวนี้ให้ค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ก็อย่างเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าเขาจะมีอยู่สามเรทราคา คือถ้าเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ก็จะสามารถทานหมูได้ทานลูกชิ้นได้ แต่ว่าถ้าเป็นสองร้อยหกสิบเก้าค่ะ ก็สามารถทานเป็นซีฟู้ดได้ แล้วก็พรีเมียมสุดๆเลย ถ้าสมมติคนที่ชอบเนื้อค่ะ ก็คือสามร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เจนนี่สั่งวันนี้ น้ำจิ้มที่นี่นะคะก็ ค่อนข้างจะมีหลากหลายนะคะ นี่เลยก็จะจะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้นะคะร้านนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นน้ำจิ้มอะไรอะเรียกไม่ถูกเหมือนกันอะ แบบน้ำจิ้มแบบเกาหลีญี่ปุ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่ชอบกินเผ็ดก็จะมีพริกให้นะคะ ผักอันนี้คือเพื่อนๆนะคะ เอาที่คีบที่เขาให้มาที่โต๊ะอะค่ะ สามารถมาคีบได้เลย นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะก็ยังไม่หมดค่ะ ก็คือว่าจะมีลูกชิ้นด้วย มีลูกชิ้นนะคะก็คือน่าจะเป็นแบบว่าในส่วนที่เป็นลูกชิ้นทอด หรือไม่ก็นักเก็ตเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นนักเก็ตก็ได้ค่ะ นักเก็ตเฟรนช์ฟราย เกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบกิน ซูชิก็มีซูชิให้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ โอเค ที่ร้านนะคะก็ค่อนข้างจะมีผักให้เราเลือกเยอะนะคะ ก็จะมี ผักบุ้งผักกาดขาวนะคะ แล้วก็มีเห็ด เห็ดที่นี่มีหลายแบบค่ะ ก็จะมี เห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทองด้วยค่ะ อีกเห็ดหนึ่งนี่จำไม่ได้ว่าเรียกเป็นเห็ดอะไรนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้เห็ดอะไรนี้อร่อย ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำหวานๆนะคะ ก็แนะนำใส่อันนี้ค่ะ ใส่อันนี้นะคะ น้ำจะหวานแน่นอนนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็ใส่เพื่อให้น้ำมันหวาน อืม นะคะ ไข่ ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว ตอนนี้ท้อง มันหอมมากท้องก็เลยร้องแล้ว <laughs> ที่สั่งเมื่อกี้ไปนะคะก็คือมีชีสนะคะชีสก็คือที่บอกว่าขอเป็นสองชุดเขาก็เลยรวมมาให้อันเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบทานเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะก็เพื่อนๆก็สามารถนำไข่นะคะมาตอกแล้วก็จิ้ม นี่นะคะเราสั่งหมูมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกค่ะก็คือสั่งสันคอหมูนะคะอันนี้นะคะน่าจะเป็นหมูสันนอก ชุ่มฉ่ำมาก อันนี้น่าจะเป็นสันคอนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมูสามชั้นค่ะ นะคะเราสั่งเป็นแบบหมูนะคะก็เลยมีหมูหลากหลายมาก แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อนะคะก็ไม่ผิดหวังนะคะที่นี่มีเนื้อด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบกินแบบสไตล์แบบเกาหลีนิดนึงก็ใส่ชีสลงไปค่ะ หมูที่นี่นะคะแล่ได้บางมากเพราะว่าเขาใช้เครื่องในการแล่นะคะ นี่นะคะกุ้งกุ้งเด้งที่บอกว่าที่นี่เด้งจริงค่ะ เขาใช้กุ้งที่แบบว่าไซส์ปานกลางนะคะ ตัวไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินเกินไปค่ะ กินแล้วชุ่มฉ่ำมาก นี่เห็นไหมคะมีชีสเยิ้มอยู่เลย นี่เลยค่ะ ชีสเยอะมาก ชีสเยิ้ม อ่าลืมบอกเพื่อนๆนะคะร้านนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันเชลนะคะ และใกล้ๆกับขนส่งจังหวัดจันทบุรีด้วยอะค่ะ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่ถ้าเพื่อนๆมาจังหวัดจันทบุรีนะคะไม่ควรพลาด อันนี้นะคะจะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นแซลมอนค่ะลูกชิ้นแซลมอนที่นี่จะจะไม่เหมือนลูกชิ้นแซลมอนที่อื่นนะคะที่นี่ที่อื่นอาจจะทำเป็นตัวอื่นนะคะแต่ว่าลูกชิ้นแซลมอนที่นี่จะเป็นลูกกลมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมหมูกันค่ะว่าหมูรสชาติเป็นยังไง โดยน้ำจิ้มที่ชิมนะคะขอเป็นน้ำจิ้มที่ชื่นชอบก่อน อืม อร่อยมาก ส่วนน้ำจิ้มต่อไปนะคะที่จะชิมนะคะก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเดี๋ยวจะลองทานกับอันนี้ค่ะ ทานกับกุ้งดูนะคะ จี๊ดจ๊าดมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจี๊ดจ๊าดมาก กลิ่นหอมแบบ หอมมะนาวอ่ะ หอมมะนาวแล้วได้กลิ่นพริกเลยนะคะ กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมต้องกินอีกรอบหนึ่ง อืมหอมมาก เดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้คือไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งที่ทางร้านเขาก็แนะนำเหมือนกันนะคะ นะคะ อืมอืม กิ๊บเก๋อ่ะ เป็นสไตล์ออกญี่ปุ่นนะคะตัวน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่ง หอมอ่ะหอมเหมือนหอม หอมมายองเนสอ่ะ มันได้กลิ่นมายองเนสแล้วก็ เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ แล้วมันเป็นแบบเครื่องเทศของญี่ปุ่นนะคะ หอมมากอันนี้อร่อยอ่ะน้ำจิ้มอันนี้อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มชาบูญี่ปุ่น
โอ้อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อยเนื่องจากว่าเวลาอย่างที่บอกค่ะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะเราขออนุญาตทานไปเรื่อยๆนะคะ ชอบน้ำจิ้มทั้งสทั้งสามแบบอะชอบน้ำจิ้มหมดเลยอะ อืม อืม อร่อยมาก อิ่มมากเลยค่ะคุ้มค่ามากเลยนะคะวันนี้นะคะเจนนี่นะคะได้พาเพื่อนๆนะคะมา ที่ร้าน Dream Shabu นะคะจังหวัดจันทบุรีนะคะจะบอกว่าอิ่มมากคุ้มมากค่ะในราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะอย่างไรแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าชื่นชอบชาบูนะคะแล้วก็มาจังหวัดจันทบุรีนะคะอย่าพลาดเลยนะคะมาร้านนี้ได้เลยค่ะวันนี้นะคะเจนนี่ขออนุญาตกลับก่อนนะคะแล้วไงฝากติดตามนะคะที่ช่อง JanyGoRound นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่นะคะวันนี้นะคะเจนนี่อิ่มมากเลยค่ะขออนุญาตก่อนนะคะสวัสดีค่ะ